ในเป็นลูกไข่สัน หนูอยากพูดจักว่าอ้ายแล้วเอาข้อไปงัดหยังมาสันได้ยังนี่ ให้เป็นลูกไข่สัน อยู่ใน เอาออกซะเคียงต่าง สิงวกไปใช้กับขึ้นยากนั่นนี่นะ โอ้ ละนอ แก้มปล่อยลอยแก้มปล่อยลอยแฟนน้อยหมอลำ บ่าวเสือแดง พัชราจะให้เจ้าเป็นแฟนน้อยได้อาย แฟนหลวงมีอยู่ในใจอยู่แล้วได้อาย แฟนหลวงมีแล้ว ฮะ เบิดศาสตร์นั่นละเสือไล่เขียวๆนั่นละแฟนหลวงหมายไว้จะโดนแล้ว ส่งไปใจเฮ็ดเวียกเก่งหั่นนะเวียกเฮียนเวียกซ่าน เป็นตาซักผ้าถูบ้านล้างจานดีสันดอก เอาละฮะนี่จังหวะฟังด้วยจ้าศรัทธาทุกท่านผู้ที่มาในงานต่างกะตั้งท่าจอรอท่านั่งฟังคำที่เพิ่นกล่าวตั้งให้เว้าเรื่องธรรมะคือพุทธชยันตีมีความหมายจังใดที่ใครอ้างวางความหวังฟังไว้ฟังไปเด้อพอ